เนาะ
ก้านนี่ตีมันอันตราย <laughs> ปี๊บเผ็ดพี่น้องเอ้ย
ดอกมันหะนะ
อันดอกมันเอาให้แท้เด้อันดอกอื่นก็ ก็ตัวพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกท่านสบายดี เบิดสุหมองสุบ่อนเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศ มื้อนี้ก็ได้มาก้านเฮ็ดอีกเลยพี่น้องหาก้านเฮ็ดเมื่อคืนนี้ก้านหอยพี่น้องมื้อนี้ก้านเฮ็ดพี่น้อง ก้านเฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ย นี่นี่ เงียงกินข้าวมากเลยพี่น้อง สองไข่พี่น้อง อืมไข่ โอ้โหพี่น้อง โอ้เห็ดเพิ่งพี่น้อง เห็ดเพิ่งสีใบตองสีดำๆเบิ่งจังได๋จังหนึ่งบ่อยากเห็นพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง โอ้ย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 สองดอกงามๆเลยพี่น้อง เอามือ เลยพี่น้อง หักเลิกขนาดพี่น้อง สองดอกบักใหญ่เลย เอาพี่น้องไข่หนึ่งพี่น้อง สองไข่ อืม
โอ้ ไปเอาในที่นี้
พี่น้องจนบานพี่น้อง สองดอกบานละ เดี๋ยว ถ้าเบาใจมาสักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะคอยเก็บพี่น้องพอ ถ้าถือตอนนี้ก็มันจะแตกพี่น้อง อืมอืมเอาไข่ โอ้ปลูปลูอยู่พี่น้อง อืม ได้พอ เบาใจบ่ทันได้พอดอกที่พี่น้อง คือก็เบาใจอีหลีเด้อพี่น้อง เบาใจก็เบาใจแท้ๆเลย สมชื่อว่าใจหรือว่าสิใจ แตกบ่ล่ะ ดูลึกแท้พี่น้องนะ สามดอกพี่น้องเฮียงกันเลย พออีกพี่น้อง โอ้ โอ้ย หักซ้ำพี่น้องเอ้ย อย่ามันเอาแต่เงาอมตีนเปล่ามันเน่าพี่น้อง พี่หน้ามันเกิดใหม่ ออกบ่ถูกเฮ็ดเลยพี่น้องเฮ็ดปวกกันยังออกอยู่พี่น้อง มาดอกทั้งดอก เขาไข่ เขาไข่พี่น้อง นี่ พี่น้อง โอ้ ไปเลยพี่น้อง อย่ามันพี่น้องปล่อยมันเน่าพี่หนากินอีกพี่น้อง ปล่อยเลยพี่น้อง บ้านหุ่นไปบักใหญ่พี่น้อง อืมบุตรบงกือพี่น้อง บงกือบุตรบุญบงกือบ่ซอยมือ ถ้าเพิ่นมาซะก่อนพี่น้องลุงใจเพิ่นสะแห้ง งูเหลืองบานพี่น้อง สองดอก ค้นหาแต่ว่าเขาบ่เห็นไปได้พี่น้อง จะก็ไปหาแบบใดอ๋อพี่น้องจนบานพี่น้อง โอ้ยเสียดายหอยเดือก็มีพี่น้อง พวกดอกแห้งไงพี่น้องพวก บากไงเลยพี่น้อง ไปนะกว่า เขาตัดไม้เบิดมือเขาที่จังบ่เห็นวะ ครับเอาหอย รุดแต่น้อยเห็ดนะรุดแต่น้อย อืม
ก็ไปแต่มัน ครับ มันเป็น
โอ้ยตีนรุดเลย ฮะ ถุงยางอ่ะนะเอามานะ ที่ได้พี่น้องตีนบางไง หนึ่งพี่น้องยามมันบ่มีกินแสบเลยพี่น้อง อ๋อตัวพี่น้อง คนบ่หาพี่น้องคนตาไกลมื้อเช้านี่บ่บินไปผูกแขนพี่น้องเลยบ่มีเวลาไปหาพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ทางใด
หนาวเพชรปะ
เฮาทางใด
ดึกมันสิออกนะเพิ่น มันดึกนะ
น้องเบิ่งเลยกว่าพี่น้องเลยมันคือหยังพี่น้อง มันแหละคือคักคือแน่แต่ได้พี่น้องทานผู้ส้ม ตัดสินใจซอยผู้ค้าแน่ บ่ต้องบ่
คือก็คือแน่ดิ
บ่ต้องเว้าอืม
ก็คือก็คือแน่เนาะ
บ่ต้องเว้าหลายพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายใจห่าง อืมว่าคือคักคือแน่ป๊าดพี่น้อง สงสัยฝรั่งตกเครื่องบินพี่น้อง อืม
แล้วเขาก็จงย้ายก็สิว่าได้เฮ็ดจังได๋
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ประจักษ์นะนะ
พี่น้องเคยบ่เห็นบ่พี่น้องว่าเฮ็ด <laughs> เฮ็ดพี่สักพี่น้องเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่าน
มึงกับไผ
อืม นี่นี่ประดงปูดตัวพี่น้อง
ตัวมันเป็นดอก
อืมดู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 
อ๋อ
อันนี้เคยเห็นแต่พี่เอิร์ธเอิร์ธสดชื่นนะพี่น้องเพิ่นเคยไปไปถ่าย
หากิน
ปาดตัวโพดโพ สามกระดงครึ่งพี่น้องเฮ็ดนะ อืมบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยโอ้โห อืม อืม ตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยคือ อ่ะเบิ่ง รีวิวเฮ็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม ดอนนะก็มันออกกันนี่นะ
ฮะ
ทั้งเข้มห้องไป นะ นั่นผมโจน โจนตานั่นผม
อืม สวนกอบงหลายๆนะบ่
เออ
อยู่ในสวนกอบงนะบ่นี่นะ
อ่า
อืมเห็ดเราได้กินเห็ดอันนี้นะกระโดดกระเดียดแท้นี่
โอ้เขา เอาเบอร์ชุดก่อนโบราณทีนี้ครับ
ปา
เขาญาติกันชื่อ
ด
ดีมันบอกว่ายัดกินบ่ปีเขามาเบิ่งโว้ยเขาไปเยอะไปไปขายขาย
กินเป็นอะไรเห็ดอันนี้
อันเฮ็ดจังแหเถอะ
อืมเห็ดตีนเห็ดเห็ดโคยสร้างเลย
เออที่ค่อยสร้างเขาเออ
อืม ตัวตัวพี่น้องผมก็พี่น้อง เบือตัวงานนี้มีแตกพี่น้องฟู มันโคตรเห็ดเลยได้พี่น้องนี่โคตรเห็ด หาเบิ่งยากพี่น้องหายาก อันนี้นะดอกเดียวในโลกเลยพี่น้องนี่
คือก็คือแล้ว
ดอกเดียว <laughs> ดอกเดียวในโลกเลยเลยพี่น้องป้า บ่มีไผ ถ้าว่า เคยเห็นเนาะช่องใดเพิ่นที่เคยเห็นกะเม็นมาบอก กันนี่เด้อพี่น้อง แต่ว่า สำหรับผู้ขาเองนี่ว่าดอกเดียวในโลกเลยพี่น้อง อืมมันจากนิ้วอันนี้ฮะ บ่แม่นสิบแปดสิบเก้านิ้วบนนี่
สิบเก้านิ้ว
เออ
โพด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 พี่น้องเอ้ย บ่เคยพอก็สร้างเจอ อืม โอ้ เห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ด คัก กระดอกว่าเห็ด อืมพี่น้อง ได้แต่ท่วง มันใหญ่ซะเหลือเกินนะพี่น้องนะผมก็ ดอกโปเท่าได้ได้พี่น้อง <laughs> ลำก็คักเนาะ
กามไปเนาะ
ก้านนี่ตีมันอันตราย <laughs> ปี๊บเผ็ดพี่น้องเอ้ย
ดอกมันหะนะ
อันดอกมันเอาให้แท้เด้อันดอกอื่นก็ ก็ก็ก็มีพี่น้องแต่มันบ่คือคนตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ตีพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ สิว่าจังได๋สิพี่น้อง หาน้ำตาแตกเลยเด้อพี่น้องกันแนวนี้ อืมมักก็กดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องถ้าเห็นคลิปนี้เนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งได้ชม แชร์ต่อๆไปนี่พี่น้องเอ้ย ของแปลก ดอกนี่ที่ใหญ่แห้งพี่น้อง สำพงพี่เอิร์ธไปหามาเลยพี่น้อง พี่เอิร์ธสดชื่น ยูทูบเบอร์ประเทศไทยพี่น้อง พี่เอิร์ธสดชื่น
อยู่ถอยก็กินกันให้เห็น
อืมกินอะไร มันใหญ่ๆเจ้าสิเพชรเราได้กินอันนี้นะขอจิถามเดี๋ยวนะ
ว่าแล้ว
ฮะ โอ้ยพี่น้องเพนเพนมึงกว่า
เดินเจ๊มันบ่อยากเฮ็ดหนู
เฮ็ดหยักเลยเนี่ยพี่น้องนี่นะ
มาเฮ็ดนี่ได้หนูแบบนี้หน่อย
ป้า
น้อยๆหำๆบ่เป็นธรรมดา
อืม เอาตอนใดนะ
นะเฮาง่ายๆนะ
พูดว่าเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่บ่ของดีมี น้อยพี่น้องสู้ให้บ่หลาย อืมคือนี่แหละพี่น้องนี่อันนี้สงสัยแม่นพังหมุกตัวนี้
ริมๆอยู่วะ
ขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าดราม่าอย่าเว้าบ่เป็นเด้อพี่น้องมันคือแล้วก็เว้าไปพี่น้อง มันกระตุดกระติก <laughs> เออก็เว้าหยอกเว้าหัวไปตั้งเว้าตั้งไอ้หัวพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยากได้เด้ดอกนี่เนาะ
หาเห็ดเนาะ
อยากได้ไป ย่างแถวตลาดอะนะถือดีใส่มันนั่นถือดีใส่บุนี้
ให้เป็นตลาดเป็นตลาดนัดเนาะ
ตลาดนัดโอ้ยเหงาเดียวเลยนี่เนาะ เจ้าเคยไปเอาอยู่บ่หมองเก่าเนี่ย
เอาชุดหนึงเลย
โอ้ ตั้งแขนที่ไปโจเพิ่นบ่หรือว่าบังเอิญ
เยอะไปไปแล้วไปเยอะบ่เห็ดมันจะบ่ออกว่ะ
อืม อ่ะพี่พี่น้องมาเนี่ยก็สมมาพระควรแล้วพี่น้องจะขอปลดในคลิปนี้พี่น้องเอ้ย คลิปเฮ็ดใหญ่เฮ็ดหยักเลยพี่น้องเฮ็ดคือเลยพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เขามาติดตามรับชมแต่ตอนเก็บบ่บ่ได้เห็นเนาะพี่น้องเพราะว่ามัน เป็นเพื่องห่วมทางพี่น้องเพิ่นก็ไปแต่เพิ่นมามันพอดีมาพ้อพี่น้อง ครับพบกันในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ทุกท่าน